ลำไหนเนี่ย
ลำที่สามครับ
ถืออย่าง
ห้อง
มัวจะแต่งหน้าเลยแหละ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางถ่ายอะไรการท่องเที่ยวแบบชุมชน
ร้อนกบาล มีไก่ด้วยนะ
วันนี้คุยเลยแนะนำตัวสวัสดีครับอธิบาย
ครับผมชื่อเด็ก
ประจำทุกวัน
แล้วมันอยู่มานาน
เลย กิโลได้
คนนี้ด้วย
กว่าแล้ว
อืม
อันนี้ไม่ใช่หนอน
พอบอกว่าจะแกะปูเลยจะมีการจัดงานเทศกาลกินปูนี้ทุกปี
หวานมากเลย
ความหน้าความ จริงเว้ยถ่ายจากนี้ไปในเรือก็สวยนี่
เจอกันพรุ่งนี้นะ
ย่านเมืองเก่า
นี่คือชุมชนพี่น้องชาวจีนนะครับ บนเกาะโต๊ดครับ
แต่ลูก แต่วันนี้ลูกไว้แต่ว่าน้อง
นั่นไง อำลาเกาะโต๊ดครับ